สวัสดีครับวันนี้จะพามาต้มเปรตปลาไหลกันนะครับผมนี่คือปลาไหลที่เราได้มาครับดูสิครับ ดูหน้าตามันสิโอ้โหอันนี้คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะพร้อมที่จะแบบ ใส่ลงไปในหม้อแล้วนะเนี่ยเอาเมือกเอาอะไรมันออกหมดแล้วนะ ดูดิ มันแบบ มันน่ากลัวมากนะสำหรับคนที่แบบไม่กล้ากินนะแต่สำหรับเราแล้วมัน คืออาหารแบบชั้นสุดยอดอะมันคือสุดยอดของปลาแล้วปลาไหล และนี่ก็คือเครื่องปรุงของเรานะครับจะมีพริกกระเทียม หอม ตะไคร้ ข่านะครับ เนี่ยครับพร้อมที่จะใส่ลงไปในหม้อแล้วตอนนี้เดี๋ยวเรามาใส่เลยดีกว่า เทลงไปเลยครับ น้ำเดือดได้ที่ก็ใส่ปลาไหลลงไปครับทีละตัวทีละตัวนะครับ อย่าลืมนะครับปลาไหลแถวบ้านเขาเรียกว่าอันตวงนะครับอันตวง นี่ครับดูครับใส่ลงไปทีละตัวทีละตัวเอาให้หมดอันนี้ประมาณ2กิโลกว่านะครับ2กิโลกว่า ครับผมตอนนี้ก็เริ่มจะเดือดแล้วเนื้อแบบเริ่มจะ เปื่อยๆนิดนึงแล้วนะเห็นไหมดูแบบโอ้ยกลิ่นมันหอมมากครับตอนนี้ครับดูครับนี่ครับโอ้ย พอดีว่าเราลืมใบมะกรูดนะเนี่ยเราเพิ่งไปเอามาแล้วก็ใส่ตามลงไปเลยครับ ดูสิโอ้ยกลิ่นมันสุดยอดมากตอนนี้เอาปรุงรสตามใจชอบครับชอบแบบไหนก็ใส่ลงไปครับนี่ครับ อยากได้อะไรอยากรสชาติแบบไหนก็ใส่ลงไป ปรุงรสตามใจชอบนะครับผม ต่อไปก็ตามด้วยเครื่องหอมนะครับนี่ครับมีอะไรก็ใส่ลงไปเลยครับ ต้นหอมผักชีอะไรก็ใส่ลงไปนะครับอันนี้อะไรอันนี้ใบกะเพรานะครับใส่ลงไปใส่ไปให้มันหอมๆนะครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับนี่ครับพร้อมรับประทานตักใส่จานลุยเลยดูครับดูเนื้อมันเปื่อยขนาดไหนครับดูครับโอ้ยแบบนี้ละลายในปากแน่ๆครับเนี่ยดู ตักลงไปครับตักใส่ลงไป พร้อมรับประทานครับผมดูครับโอ้ยกลิ่นหอมมากตอนนี้เอามาชิมกัน ลุย บับนี่เลยนี่ดูครับ ปลาไหลสุดยอดของปลาครับอันนี้ มา ชิม มันสุดยอดจริงๆครับ สุดยอดเหมือนเดิมครับผมทำเองกินเองอร่อยเองครับนี่เห็นไหมนี่ครับอีกสักคำหนึ่ง เดี๋ยวจะชิมให้ดูมาครับอ๊อฟเอ้ยอร่อยโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ